เปิดกล่องกับ WILD Selection Outdoors
คลิปนี้ ก็มาเปิดกล่องกับ Headlamp นะครับ หรือไฟฉายคาดหัว ตัวนี้จะใช้รหัสรุ่นว่า N H ศูนย์ ศูนย์ T ศูนย์ ศูนย์ สอง D นะครับ อันนี้ก็คือจะแกะไปคร่าวๆแล้วแหละ ก็ ที่ให้มาก็จะต้องมีแน่นอนนะครับ คือ ตัวไฟฉายคาดหัวแล้วก็สายนะครับ คือแน่นอนล่ะครับ คือเราต้องได้อันนี้ นี่นะครับ เดี๋ยว อันนี้เราจะมาดู รายละเอียดกันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมาเจาะลึก การว่าไฟปรับยังไง นี่นะครับ เกรดพลาสติกก็อันนี้น่าจะเป็น ABS พลาสติก เอ้ย วัสดุ พลาสติกนะครับ เป็นเกรด ABS นี่เลย สวยงาม สามารถปรับได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ระดับนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ นี่ครับ แล้วก็เป็นชาร์จแบต ตรงนี้ ส่วน อ่ากดโฟกัสก่อน แล้วก็อันนี้ตัวสายที่ให้มานะครับ อันนี้ เป็น ยางยืดครับ อย่างดี ข้างในจะนี่นะครับ พื้นผิว เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ข้างนอกกับข้างในจะแตกต่างกันนิดหน่อย ข้างในจะมีความเป็น อ่า มันๆนะครับ ทำให้ไม่ระคายเคืองหัวเท่าไหร่ มันๆลื่นๆ เป็นพื้นผิวสัมผัสได้ดี นี่ปึ๊บ เป็นไง ก็จะมีสำหรับเว็บ Naturehike ก็ Naturehike แล้วก็ที่แถมมานะครับ ก็คือถุงใส่ ถุงใส่เจ้าไฟฉายคาดหัวตัวนี้แหละ แล้วก็ใบ รับประกันซื้อจากศูนย์ไทยก็ไม่ต้องห่วงครับ แล้วก็ คิว ซี ของที่โรงงานเขานะครับ มา แต่แดนระหว่าง ก่อนกดใหม่ก็จะไปใส่ยัดนี่นะครับข้างหลังก็คือสอดเข้าไปได้เลย ไม่มีอะไรมาก สอดยัดเข้าแบบนี้ได้เลย นี่นะครับส่วนใครใส่แล้วแบบเออแน่นไปก็ปรับทั้งหลังได้ครับ ปรับได้เลยว่าจะเอา ระดับไหน พื้นฐานไฟก็ส่วนมากก็จะมีสี่โหมดนะครับ คือ อันนี้ก็จะเป็นสว่างสุดเดี๋ยวผมเปิดก่อนแล้วเราก็จะมาบอกค่าไฟกันอีกที ก็คือโหมดสว่างสุด ไฟอ่อน แล้วก็ อันนี้ผมเรียกว่าไฟ ส่องแบบระยะสั้นแล้วกัน <laughs> ไฟต่ำสุดอ่ะแล้วก็ เอส โอ เอส นะครับอันนี้ก็จะเป็นสัญญาณ เอส โอ เอส มา คราวนี้ก็ จะมาเริ่ม โฟกัสก่อน นี่นะครับเขาก็จะบอกว่าไฟสูงนี่ไฟสูงก็คืออันนี้ ไฟสูงนะครับ ปิดดีกว่า ไฟสูง ก็จะมีค่าความสว่างอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ ความไกลของความสว่างเนี่ยจะเป็นยี่สิบห้าเซน อ่ะขออนุญาตครับยี่สิบห้าเมตร ยี่สิบห้าเซนนี่น่าจะสั้นไปสั้นมาก ยี่สิบห้าเมตรนะครับ สามารถเปิดได้ห้าชั่วโมง อ่ะแล้วก็แบตขออนุญาตบอกแบตก่อนแบตตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย ก็จะมีกันน้ำ กันน้ำก็คือจะมีค่า อ่า ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ก็คือโดนละอองฝน โดนน้ำอะไรที่ว่าไม่หนักมากไม่ไม่ใช่ว่าเอาไปดำน้ำนะครับตัวนี้ ก็คือน้ำตก น้ำตกก็ดำไม่ได้นะครับ คืออาจจะดำได้แต่ไม่แนะนำดีกว่า ก็คือโดนฝนในฝนตกอะไรพวกนี้ครับพอลุยได้นิดหน่อย ประมาณนั้นเลยขออนุญาตครับเริ่มรอบอีกทีนึงกับเรื่องไฟมากลับมา แบตชาร์จที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับจะเป็น ยู เอส บี ชาร์จ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี ชาร์จนะครับ ก็จะมี จุก ยางซิลิโคนอย่างดีล็อกไว้ แล้วก็ความสว่างสูงสุดจะเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบลูเมนนะครับ แล้วก็ความไกลถึงยี่สิบห้าเมตรเปิดนานสุดห้าชั่วโมงนะครับสำหรับไฟที่สว่างสุด แล้วก็ ไฟ อ่อนลงมา ขั้นนี้ มาเปิดงี้ไว้ด้วยก็ได้ ไฟอ่อนลงมานะครับ สภาพนี้จะเปิดจะสว่าง ห้าสิบ ลูเมนนะครับ ความความกว้าง ความไกล ความไกลดิ สิบสอง เมตรนะครับ เปิดได้นานถึง แปด ชั่วโมง แบบนี้อยู่กันไปยาวๆ แปด ชั่วโมง แล้วก็ นี่นะครับ ถ้าเปิดแบบ บ้านเราอะไฟหรี่ก็ได้อะ เปิดไฟหรี่ ความสว่างก็อยู่ที่ สิบห้า ลูเมน ความกว้างอยู่ที่ ห้า เมตรนะครับ เปิดยาวๆไปเลย สิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ flashing นะครับ หรือ เอส โอ เอส แบบนี้ ก็แบบนี้นะครับ เปิดไปเลยยาวๆ ยี่สิบห้า ชั่วโมงกันเลย เปิดกันเป็นวันเลย ตัวนี้ผมชอบตรงที่ว่ามันสามารถปรับได้เนี่ยแหละ คือ เนี่ยครับ ตรงนี้เลย เราสามารถเลือกระดับได้ถึงสี่ระดับ อย่างที่ผมบอกเลย มาอีกรอบหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ เนี่ยครับ คือตอนเรามือไม่ว่างจริงเนี่ย เราปรับคือไว้ปรับระดับรอไว้ได้เลยพวกเนี้ย คือไม่ใช่ว่าล็อกไว้ที่ระดับเดียวส่องไปไหนก็ไม่รู้ แล้วคราวนี้ปวดคอแย่แน่ แต่คราวนี้พอเป็นแบบอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเลือกได้แหละว่า อ่า ส่องประมาณตรงนี้ คราวนี้เราก็ทำอะไรสะดวกสบายมากขึ้น ก็ไม่ต้องปวดหัวปวดคอกันไปยาวๆนะครับ คือตัวนี้เลย แนะนำราคาหลักร้อย แต่ใช้ไปยาวๆครับตัวนี้ กว่าจะพังกันอีกทีก็น่าจะมีสามปีขึ้น นี่ครับ สวยด้วย เอาจริง แล้วว่าวัสดุอย่างดี นี่นะครับ อือหือโอเคครับ คร่าวๆ เปิดกล่องวันนี้ก็ประมาณนี้เลย ส่วนถ้าใครมีข้อสงสัย หรือคำถามอะไรที่อยากถามเพิ่มเติมก็ทักกันมาได้ครับ ที่เพจ Facebook Shopee และ Line oa
สำหรับท้ายคลิปนี้ ก็คงพูดได้แค่ว่า ไม่ว่าม้าจะวิ่งเร็วแค่ไหน แต่ก็คงต้องแพ้ลา เพราะว่าวันนี้จะลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ